ตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของโดรนนะครับ แล้วก็เป็นเจ้าของพื้นที่ในละแวกนี้ก็คือพี่สุริยานะครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ
พี่สุริยาตั้งแต่ซื้อโดรนมานี่ รู้สึกว่าการใช้งานโดรนนี่คุ้มค่ากว่าตอนยังไม่ซื้อไหมครับปกติ
<coughs> ที่จริงพูดถึงการคุ้มค่ามันก็ถามว่าคุ้มค่านะเพราะว่าเราได้หลายอย่างจากโดรนนั่นเองคือว่าหนึ่งผลผลิตที่ดีเข้าโรงงานเพราะว่า ข้าวโพดไม่มีหนอน ทีนี้ไม่มีหนอนปุ๊บ พอโรงงานมันก็ชอบ แล้วชาวบ้านก็ชอบเพราะเกรดดีเกรดมันดีด้วย เพราะหลักๆตัวนี้เราส่งข้าวโพดให้กับที่ตลาดสี่มุมเมืองแล้วก็โรงงานอีก2โรงงาน
อืม โอ้
โอ้แต่ละคนนี่ชอบมากแม่ค้านี่ชอบเลยเพราะฝักมันจะสวยไม่มีหนอน
ครับ
ไอ้ตัวเนี้ยก็เป็นตัวทำให้
อืม
ชาวบ้านลูกสวนตัวนี้ก็เพิ่มมาเรื่อยๆเลยเพราะเรามีพร้อมไงมีทั้งเม็ดพันธุ์มี การรับซื้อที่ดีมีตลาดรองรับแล้วก็มีโดรน
ครับ ครับผม
อย่างเงี้ย ทำให้ลูกสวนชอบมากเลย
ครับ
ก็ตอนนี้ก็มากันเยอะจนกระทั่งรับไม่ไหว ก็เลยรับในปริมาณที่เราพอตัวพอละ
อ๋อ
ไม่อยากจะเอาเยอะครับ
ครับผมอันนี้ก็เป็นในส่วนผลผลิตนะครับแล้วอย่างเมื่อก่อนเราใช้คนฉีดเราเสียรายจ่ายครั้งละเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วพอมาใช้โดรนนี่รายจ่ายลดลงบ้างไหมครับ
ลดลง คือหนึ่งในเรื่องของรายจ่ายลดลงเพราะว่าหนึ่งเพราะว่าอย่างบางทีถ้าเป็นคนเนี่ยรกเกินไปเป็นที่ลุ่มเป็นที่น้ำแฉะ สูงเกินไปต้นหญ้ามันก็ไม่เข้าแต่โดรนเข้าหมด
อืม
แล้วทีนี้ในเรื่องของประหยัดยาด้วย
ครับ
อย่างบางทีถ้าเกิดว่าใช้คนนะมัน ใช้ยาเยอะแต่โดรนมันจะใช้ยาน้อยกว่า แล้วคุ้มค่าด้วยเปอร์เซ็นต์หนอนตายด้วย
อืม อ่า
เพราะว่าคนพ่นมันจะไม่ถึงแต่โดรนพ่นถึงหมดเลย
ใช่ ครับผม
ตัวเนี้ย แล้วก็ทำให้ชาวบ้านตัวนี้แต่ละคนเขาก็เรื่องห่วงเรื่องสุขภาพกัน
ใช่
เพราะว่า พ่นเอาใช้คนพ่นมันจะปลิวเข้าตาอย่างเงี้ย
อืม
ในเรื่องของสุขภาพเขาไม่ค่อยดีเขาก็เลย
ครับผม
ใช้โดรนน่าจะดีกว่า ตัวนี้เขาหันมาใช้โดรนกัน พอพ่นระยะประมาณถึงอกนี้ก็
อ๋อ
จ้างโดรนหมดละ
ครับผม
เราก็บริการนี่ไงเพราะว่าอย่างลูกสวนที่ปลูกกับเราเนี่ย เราก็ใช้เงินเชื่อไง คือพ่นก่อนหลังที่หลังอย่างเงี้ยมันยิ่งชอบเลย
อืม อ่า
ถ้าเป็นคนอื่นที่เป็นใช่สมาชิกเราก็เงินสด
ทำก่อนจ่ายทีหลัง <clears throat>
ไอ้ตัวเนี้ยก็เป็นสิ่งจูงใจ
ใช่ครับ
กับลูกสวน
เหมือนบางทีเขาอาจจะรอเอาผลผลิตขายแล้วค่อยมาให้เราก็ได้อะไรอย่างนี้
ครับ ใช่ใช่ ก็เป็นการบริการด้วยไงก็ครบวงจร
ครับผม
มีเม็ดพันธุ์ให้มีการตลาดให้นะ
อืมเก่งแล้วยังใจดีอีกนะครับเนี่ย
จากเคยปลูก10ไร่ก็ปลูก20ไร่เพราะว่า ไม่ต้องดูแลเรื่องของไอ้พ่นยาเท่าไหร่ ก็
อืม
พอมันโตปุ๊บก็ โดรนจัดการไปเลยนะอย่างเงี้ยอย่างนั้นก็เป็นข้อดีของโดรนนะ
อ่าครับผม ครับแล้วอยากจะฝากอะไรถึงคนที่เขายังไม่เคยใช้โดรนแล้วแบบยังไม่กล้าที่จะลองอะไรเงี้ยอยาก
คือถ้าเกิดว่าเราต้องมีการทดลองให้เขาก่อน ถ้าทดลองอย่างว่าพื้นที่ไหนที่มีการใช้โดรนแล้วปุ๊บเปรียบเทียบระหว่างการใช้กับไม่ใช้ มันแตกต่างเลย ถ้าไม่ใช้ก็คือหนอน หนอนปลายฝักจะเยอะขึ้น ถ้าใช้โดรนเปอร์เซ็นต์หนอนจะไม่มี แล้วฝักข้าวโพดก็สวย อย่างเงี้ยทีนี้พอหลังจากเปรียบเทียบปุ๊บชาวบ้านเขาก็เห็นแล้วเอ้ยมันง่ายนี่ ต่อไปก็ถึงโตหน่อยก็ใช้โดรนเรียกโดรนมาเรียกโดรนมาอย่างเงี้ย ครับ
ครับ
มันก็ดีเพราะว่าปากต่อปากด้วยไง
ครับ
หลังจากที่พอใช้ปุ๊บอีกเจ้าหนึ่งก็เอาตามอีกเจ้าก็เอาตาม ตอนหลังก็มีคนโทรหา
โอ้โหรับสายไม่ทันเลย
ไปพ่นอะไรพ่นหน่อยตอนนี้ ก็ถามว่ามันถึงงานมันเยอะขึ้นไงช่วงนี้งานเยอะมากเลย
ครับผม
ก็ยังคิดว่าถ้าเกิดว่าถ้ามันเป็นแบบนี้อาจจะต้องใช้อีกตัวหนึ่ง
โอ้ต้องซื้ออีกตัวสมั้งครับเนี่ย
จะเพิ่ม ครับก็คงต้องเพิ่มแต่ว่าต้องดูเรื่องของตัวนี้พูดถึงเรื่องนี้การบริการเขาโอเคดีให้คำแนะนำดีมากเลย
อืม ครับ ครับผมและนี่ก็คือหนึ่งในลูกค้าของเราที่ไว้ใจ sb1 โดรนเพื่อการเกษตรนะครับ